โยเกิร์ตตอบแล้วหลังโดนจับตามองมีรักครั้งใหม่ อัปเดตคดีโดนเฟคนิว หลังจากที่นักแสดงสาวโยเกิร์ตณัฐชาได้โพสต์ภาพดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่อลังการในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอีกทั้งยังลงคอนเทนต์คู่กับหนุ่มปริศนาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวก็กลายเป็นที่จับตามองอย่างมากว่าสาวโยเกิร์ตอาจจะมีรักครั้งใหม่หรือไม่ ล่าสุดวันที่ 20 มีนาคม 68 โยเกิร์ต มาร่วมงานแบรนด์เสื้อผ้าสไตล์อเมริกัน Elegance เปิดตัวคอลเลกชันพิเศษ Royal Ivory X Enzo T ณ เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงหนุ่มปริศนา พร้อมอัปเดตคดีความหลังเข้าแจ้งความพบเว็บไซต์ปลอมเผยแพร่ข่าวเท็จสร้างความเข้าใจผิด ลงคอนเทนต์กับหนุ่มปริศนา จริงๆ เคยลงคลิปกับน้องเขาไปแล้วว่า เขาเป็นเทรนเนอร์เขาไม่ได้จีบใครอยากมีหุ่นดีสุขภาพดีก็ไปหาเทรนเนอร์นะคะรู้จักกันอยู่แล้ว เคยละงอคลิปกับเขาไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็มีคนถามว่า เขาคือใครล่าสุดเราลงก็ห่วงนิดนึงไม่ยอมแท็ก IG เพื่อน DM มาถามว่าน้อง IG อะไรเราห่วงเราไม่ยอมแชร์ ไม่ใช่คนเดียวกับคนที่ให้ดอกไม้ เรื่องให้ดอกไม้เป็นคนละคนส่งเสริมให้คนไทยรักการอ่านคนที่ส่งดอกไม้มาให้โยคือ เพื่อนร่วมงานที่ทำแบรนด์ด้วยกันเพื่อนผู้หญิงด้วยเพื่อนกลัวเราเหงาในวันวาเลนไทน์กลัวเราไม่ได้ดอกไม้เลยให้แบบจัดใหญ่ช่อโตด้วย มีช่อของคนอื่นไหม ไม่มีเลยช่อนั้นจบ วาเลนไทน์ของเราเป็นยังไง มีโอกาสได้รู้จักเพื่อนใหม่เยอะแยะหลากหลาย แต่ก็ยังเป็นสถานะเพื่อนใหม่ที่ทำความรู้จักกันแค่นั้นไม่มีคนคุยเลย อัปเดตคดีความเฟคนิว ยังไม่มีอัปเดตจากคุณตำรวจจะอัปเดตที่โยเห็นล่าสุดเห็นฟีดของพี่คริสหอวังโดนเหมือนกันโดนเหมือนเราที่ยิงสปอนเซอร์แล้วเขียนข่าวเสียหายถึงพี่คริส เพื่อให้คนเข้าไปดูเราก็แคปแล้วส่งไปหาพี่คริสอันนี้มันเฟคนิวหรือเปล่าเพื่อเขาจะดำเนินคดี ส่วนคดีเรายังไม่มีอัปเดตเลยเข้าใจว่าคุณตำรวจน่าจะเจอคดีอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ก็เข้าใจเอาเป็นว่าถ้ามัน take time ช้าหน่อยแล้วมันตามหาเจอก็ว่ากันไปแต่สิ่งที่เราไปแจ้งความวันนั้น ก็คืออยากจะบอกให้ทุกคนระวังในการรับข่าวสารนะระวังว่าเป็นเฟคนิวหรือไม่แหล่งที่มาของข่าวสารมันต้องน่าเชื่อถือด้วย กังวลไหมเพราะแจ้งความก็ไม่คืบหน้า ก็กังวลเพราะมันเป็นข่าวเสียหาย แต่สุดท้ายเราก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจฝั่งเราเราอยากแจ้งความเอาไว้เผื่อวันไหนที่มันสามารถจับตัวคนผิด หรืออะไรมาได้จะได้สบายใจ หลังจากที่นักแสดงสาวโยเกิร์ตณัฐชาได้โพสต์ภาพดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่อลังการในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอีกทั้งยังลงคอนเทนต์คู่กับหนุ่มปริศนาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวก็กลายเป็นที่จับตามองอย่างมากว่าสาวโยเกิร์ตอาจจะมีรักครั้งใหม่หรือไม่ ล่าสุดวันที่ 20 มีนาคม 68 โยเกิร์ต มาร่วมงานแบรนด์เสื้อผ้าสไตล์อเมริกัน Elegance เปิดตัวคอลเลกชันพิเศษ Royal Ivory X Enzo T ณ เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงหนุ่มปริศนา พร้อมอัปเดตคดีความหลังเข้าแจ้งความพบเว็บไซต์ปลอมเผยแพร่ข่าวเท็จสร้างความเข้าใจผิด ลงคอนเทนต์กับหนุ่มปริศนา จริงๆ เคยลงคลิปกับน้องเขาไปแล้วว่า เขาเป็นเทรนเนอร์เขาไม่ได้จีบใครอยากมีหุ่นดีสุขภาพดีก็ไปหาเทรนเนอร์นะคะรู้จักกันอยู่แล้ว เคยละงอคลิปกับเขาไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็มีคนถามว่า เขาคือใครล่าสุดเราลงก็ห่วงนิดนึงไม่ยอมแท็ก IG เพื่อน DM มาถามว่าน้อง IG อะไรเราห่วงเราไม่ยอมแชร์ ไม่ใช่คนเดียวกับคนที่ให้ดอกไม้ เรื่องให้ดอกไม้เป็นคนละคนส่งเสริมให้คนไทยรักการอ่านคนที่ส่งดอกไม้มาให้โยคือ เพื่อนร่วมงานที่ทำแบรนด์ด้วยกันเพื่อนผู้หญิงด้วยเพื่อนกลัวเราเหงาในวันวาเลนไทน์กลัวเราไม่ได้ดอกไม้เลยให้แบบจัดใหญ่ช่อโตด้วย มีช่อของคนอื่นไหม ไม่มีเลยช่อนั้นจบวาเลนไทน์ของเราเป็นยังไง มีโอกาสได้รู้จักเพื่อนใหม่เยอะแยะหลากหลาย แต่ก็ยังเป็นสถานะเพื่อนใหม่ที่ทำความรู้จักกันแค่นั้นไม่มีคนคุยเลย อัปเดตคดีความ fake news ยังไม่มีอัปเดตจากคุณตำรวจจะอัปเดตที่โยเห็นล่าสุดเห็น feed ของพี่คริสหอวังโดนเหมือนกันโดนเหมือนเราที่ยิงสปอนเซอร์แล้วเขียนข่าวเสียหายถึงพี่คริส เพื่อให้คนเข้าไปดูเราก็แคปแล้วส่งไปหาพี่คริสอันนี้มัน fake news หรือเปล่าเพื่อเขาจะดำเนินคดี ส่วนคดีเรายังไม่มีอัปเดตเลยเข้าใจว่าคุณตำรวจน่าจะเจอคดีอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ก็เข้าใจเอาเป็นว่าถ้ามัน take time ช้าหน่อยแล้วมันตามหาเจอก็ว่ากันไปแต่สิ่งที่เราไปแจ้งความวันนั้น ก็คืออยากจะบอกให้ทุกคนระวังในการรับข่าวสารนะระวังว่าเป็น fake news หรือไม่แหล่งที่มาของข่าวสารมันต้องน่าเชื่อถือด้วย กังวลไหมเพราะแจ้งความก็ไม่คืบหน้า ก็กังวลเพราะมันเป็นข่าวเสียหาย แต่สุดท้ายเราก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจฝั่งเราเราอยากแจ้งความเอาไว้เผื่อวันไหนที่มันสามารถจับตัวคนผิด หรืออะไรมาได้จะได้สบายใจ